Read for Family สรุป 3 หัวข้อที่น่าสนใจจากหนังสือเลี้ยงลูกด้วยเสียงดนตรี 1. ดนตรีมีประโยชน์กับเด็กอย่างไร 2. จะเริ่มต้นและเลือกเครื่องดนตรีให้ลูกอย่างไร และ 3. ปัจจัยอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จด้านดนตรีค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนสิการเหล่าวานิชจบปริญญาเอกด้านดนตรีโดยตรงจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลส่วนสามีของผู้เขียนก็จบปริญญาเอกด้านดนตรีไทยนะคะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวนักดนตรีเลยทีเดียวผู้เขียนยังได้ศึกษางานวิจัยอีกมากมายและได้สัมภาษณ์นักดนตรีมืออาชีพชาวไทยระดับแถวหน้าที่มีความเชี่ยวชาญดนตรีแต่ละประเภทอีกด้วยดังนั้นจึงเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่ที่อยากส่งเสริมลูกด้านดนตรีแน่นอนค่ะหัวข้อแรกนะคะประโยชน์ของดนตรี4ด้าน ด้านแรกพัฒนาสมองหรือสติปัญญาดนตรีน่าจะเป็นกิจกรรมประเภทเดียวที่เริ่มได้ตั้งแต่ในครรภ์ค่ะหูของตัวอ่อนจะเริ่มสร้างตั้งแต่อายุครรภ์ 4-9 สัปดาห์พออายุ 18 สัปดาห์เส้นประสาทก็เชื่อมกระดูกและหูด้านในดังนั้นแม่ที่เปิดดนตรีฟังขณะตั้งครรภ์ก็จะช่วยสร้างโครงข่ายเซลล์สมองลูกให้โยงใยกันอย่างมีประสิทธิภาพการเล่นดนตรียังช่วยพัฒนาสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาให้ทำงานสมดุลกันด้วยนะคะอย่างเช่นเวลาเล่นเปียโนสมองซีกซ้ายจะสั่งการเคลื่อนไหวคิดวิเคราะห์สิ่งที่เล่นส่วนสมองซีกขวาก็ควบคุมอารมณ์จินตนาการให้สื่อสารบทเพลงออกมาอย่างไพเราะเมื่อสมองสองซีกสื่อสารเชื่อมโยงกันได้ดีก็ส่งผลต่อการเรียนรู้ที่ดีค่ะดนตรีทำให้ฉลาดขึ้นจึงไม่ใช่คำกล่าวเกินจริงอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลก็เป็นคนที่มีความสามารถด้านไวโอลินนะคะเขามักจะพกติดตัวและก็เล่นยามว่างเสมอที่จริงแล้วดนตรีทุกประเภทมีการนับจังหวะค่ะมีทำนองวนเป็น pattern ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์การฝึกอ่านโน้ตก็เป็นการใช้ความคิดเชิงสัญลักษณ์ส่งผลกับการเรียนภาษาด้วยเพราะดนตรีกับภาษารับรู้และประมวลผลจากสมองส่วนเดียวกันเมื่อภาษาดีก็ส่งผลให้สติปัญญาดีค่ะดนตรียังช่วยเรื่องความจำมีการทดสอบการจดจำคำศัพท์ในกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยจำนวน 60 คนพบว่านักศึกษาที่เรียนดนตรีก่อนอายุ 12 ปีจะมีคะแนนดีกว่าผู้ที่ไม่เคยเรียนดนตรีมาก่อนเลยอีกการทดลองหนึ่งให้กลุ่มนักศึกษาฟังเพลงโซนาต้าของโมซาร์ททุกวันพบว่าทำคะแนนได้สูงขึ้นค่ะเนื่องจากการฟังดนตรีช่วยให้จิตใจสงบอารมณ์ดีคลื่นสมองต่ำลงอยู่ในระดับอัลฟาคือ 8-12 รอบต่อวินาที ซึ่งเป็นภาวะที่พร้อมจะรับข้อมูล เกิดความจำระยะยาวได้ดี เป็นภาวะที่เหมาะกับการเรียนรู้ได้ง่าย และเร็วมากที่สุดนะคะ ยังมีอีกการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า เขาพบว่าสมองซีกซ้ายของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าทำงานมากกว่าสมองซีกขวาเยอะมาก ทำให้เกิดความไม่สมดุลกันค่ะ เพราะฉะนั้นดนตรีก็สามารถบำบัดโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ 2. พัฒนาด้านร่างกาย ประสาทสัมผัสแรกที่ได้ยินดนตรีนะคะก็คือหูค่ะ การฟังดนตรีก็จะมีการจำแนกแยกแยะเสียง สูงต่ำ ดังเบา สั้นยาว น้ำเสียง จังหวะ ทำนอง ถ้ามีการร้องเพลงเข้าไปด้วยก็ใช้ปากและอวัยวะที่เกี่ยวข้อง ร่างกายก็ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเคลื่อนไหว ปรบมือทำท่าทางประกอบดนตรี กล้ามเนื้อมัดเล็กก็ใช้ในการเล่นดนตรี ดีดสีตีเคาะเขย่ากด 3. พัฒนาด้านจิตใจอารมณ์ ดนตรีทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายมีความสุข สร้างสุนทรียะค่ะ แม่ร้องเพลงกล่อมก็ทำให้เด็กหยุดร้องไห้ใช่ไหมคะ มีการทดลองกับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดก็พบว่าดนตรีช่วยให้เด็กสงบ คลายเครียด ลดเวลาอยู่ในโรงพยาบาลให้น้อยลงได้ เด็กที่อารมณ์ดีก็มีความพร้อมในการเจริญเติบโตค่ะ การเล่นดนตรีได้ยังเป็นทักษะติดตัวที่ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง กล้าแสดงออก และพัฒนาลักษณะนิสัยที่ดีอีกหลายอย่าง เพราะการฝึกซ้อมดนตรีจะต้องมีวินัยนะคะ อดทน พยายามทุ่มเท ใจเย็น คิดบวก แล้วก็คิดสร้างสรรค์ด้วย และสุดท้ายพัฒนาด้านสังคมค่ะ ดนตรีมักเป็นกิจกรรมทางสังคมที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่นนะคะ เป็นสะพานในการสร้างความสัมพันธ์ทำให้มีเพื่อน เวลาเล่นเป็นวงมีนักดนตรีหลายชีวิต แต่ละคนก็ต้องรู้บทบาทหน้าที่ว่าใครทำอะไรทำให้อ่อนน้อมถ่อมตน คนเก่งก็มีกว่าเราเยอะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า ดนตรีเป็นประตูที่เปิดโอกาสในชีวิตหลาย ๆ อย่างค่ะ ได้เดินทางไปแข่งขัน แสดงดนตรีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมยังต่างบ้านต่างเมือง ทำให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ ๆ และสร้างรายได้ด้วย การเป็นครูสอนดนตรีเป็นนักดนตรีก็เป็นอาชีพอิสระที่เลี้ยงตัวเองได้นะคะ หรืออาจจะใช้วิชาดนตรีต่อยอดไปในสายอื่น อย่างเช่นคุณประทีปนะคะ เรียนเป่าเฟรนช์ฮอร์นแล้วมาเปิดบริษัท Sound Engineer เป็นผู้ควบคุมการบันทึกเสียงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไทยคนหนึ่งในขณะนี้เลย ก็อาศัยพื้นฐานการเรียนดนตรีมาผสานกับเทคโนโลยีทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ หัวข้อที่ 2 จะเริ่มต้นและเลือกเครื่องดนตรีให้ลูกอย่างไร เมื่อเห็นว่าดนตรีมีประโยชน์นะคะ เราจะทำยังไง ที่จริงแล้วความสามารถทางดนตรีเกิดจากการฟังและเลียนแบบค่ะ ได้ฟังได้ชมแล้วรู้สึกเพราะ เกิดความชอบ อาจจะชอบน้ำเสียง รูปร่างของเครื่องดนตรี หรือท่าทางการเล่น ก็ทำให้อยากเล่นบ้าง ดังนั้นพ่อแม่ควรสร้างบรรยากาศทางดนตรีให้ลูกนะคะ พ่อแม่ที่เป็นนักร้องนักดนตรีก็ได้เปรียบหน่อย เพราะลูกมีโอกาสซึมซับกิจกรรมทางดนตรีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติ แต่สำหรับพ่อแม่ทั่วๆไปก็ใช้หลักเดียวกันในการสร้างแรงบันดาลใจทางดนตรีให้ลูก โดยการฟัง ดู อ่าน และชมมากๆค่ะ เริ่มจากเปิดเพลงฟังที่บ้านกับลูกบ่อยๆ เด็กแอฟริกันมีทักษะการร้องเพลงและจังหวะที่ดี เพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการร้องรำทำเพลง แต่ต้องเลือกเพลงให้เหมาะกับวัยนะคะ ที่นิยมกันก็คือเพลงคลาสสิก แต่ถ้าไม่ชอบก็เป็นเพลงบรรเลง หรือเพลงทั่วไปอื่นๆ ที่มีจังหวะรื่นหู ไม่สุดโต่ง ไม่ดังเกินไป ถ้าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาและจังหวะรุนแรง นอกจากจะไม่พัฒนาสมองแล้วยังทำลายด้วยนะคะ ให้เด็กหยิบจับเขย่าเครื่องดนตรีชิ้นเล็กๆ จะช่วยกระตุ้นสัญชาตญาณทางดนตรีของเด็กได้ค่ะ ร้องเพลงกับลูก ชวนดูการ์ตูนเด็กที่มีเพลงประกอบดีๆ อย่างเช่น Sesame Street Barney หาเนอร์เซอรี่ อนุบาลหรือโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับดนตรีนะคะ อ่านหนังสือเยอะๆ วรรณกรรมวรรณคดีต่างๆ เพราะภาษากับดนตรีสัมพันธ์กัน พาลูกไปดูคอนเสิร์ต การแสดงหลายๆรูปแบบ สมัยนี้สามารถค้นจากอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ อย่างเช่น ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจะมีการจัดแสดงมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติ ช่วงกันยาถึงตุลาเป็นประจำทุกปี ดนตรีในสวนต่างๆก็มีนะคะ หรือหอแสดงดนตรีที่จุฬามหิดล เปิดโอกาสให้ลูกรู้จักศิลปะหลายๆแขนง ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด การเต้น ละคร เพื่อให้มีทางเลือกมากขึ้น ส่งเสริมให้ลูกเล่นดนตรี เริ่มเรียนรู้จังหวะก่อน เพราะเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนดนตรีทุกชนิด ให้สัมผัสเครื่องดนตรีเพื่อสร้างความคุ้นเคย อาจจะทดลองเรียนบางชิ้นสักคอร์สดูก่อน จะได้รู้ว่าเครื่องดนตรีชนิดไหนที่เหมาะกับเขา เริ่มเร็วก็ดีกว่าเริ่มช้าค่ะ การฝึกตั้งแต่เด็กมีข้อดีก็คือ มีเวลาซ้อม ความจำดี เรียนรู้แยกประสาท สั่งการมือขวาซ้ายได้ดีกว่าผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตามไม่ควรคาดหวังกับลูกมากเกินไปนะคะ ให้เป็นไปตามธรรมชาติของวัยจะดีกว่าค่ะ แล้วเราจะเลือกเครื่องดนตรีให้ลูกอย่างไร มีเจสรุปมาให้ 3 ตารางไว้ดูเบื้องต้นนะคะ เครื่องดนตรีเบสิกที่แนะนำก็คือเปียโน กีตาร์ หรือร้องเพลงค่ะ ต่อมาก็คือเครื่องสายในวงออเคสตรา และสุดท้ายก็คือดนตรีไทย ซึ่งครูและนักดนตรียังเป็นที่ต้องการทั้งในและต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะเครื่องดนตรีที่มีคนเล่นน้อย อันนี้ถือว่าจองตัวกันเลย หัวข้อสุดท้าย ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จด้านดนตรี มี2ส่วนใหญ่ๆค่ะ ก็คือตัวเด็กเองและสภาพแวดล้อม ขอพูดถึงสภาพแวดล้อมก่อน พ่อแม่ผู้ปกครองต้องสนับสนุน หาครูที่ดี มีความรู้ รักและส่งเสริมลูกศิษย์ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ค่ะ เพื่อวางรากฐานให้อย่างถูกต้อง ดีกว่าฝึกเองแล้วไม่ถูกวิธีก็เสียเวลาไปเปล่าๆนะคะ ครูคนแรกจึงสำคัญมาก และมีส่วนในการสร้างแรงจูงใจให้เด็กเริ่มต้นและพัฒนา เรียนไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนครูที่เหมาะสมไปตามวัย เทคนิคการเรียนรู้ ต่อมาก็คืออุปกรณ์เครื่องดนตรีที่ดีค่ะ ก็จะต้องมีงบประมาณสำหรับค่าเรียน ดังนั้นจึงต้องมีงบประมาณนะคะ ทั้งค่าเรียน ค่าอุปกรณ์เครื่องดนตรี เพื่อให้เรียนได้ต่อเนื่องนานพอ เป็นกำลังใจเรียนดนตรีกับลูก ฝึกซ้อมกับลูก ทำกิจกรรมดนตรีร่วมกับลูก ส่งเสริมให้มีประสบการณ์ 3 ทางด้วยกันค่ะ ได้แก่ การแสดง การสอบ การแข่งขัน การแสดงเพื่อให้มีเป้าหมายในการฝึก การสอบเพื่อวัดเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนการแข่งขันเพื่อเทียบกับคนอื่นนะคะ อาจจะผ่านมาตรฐานเหมือนกัน แต่ที่หนึ่งมีคนเดียว สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้เด็กเปิดหูเปิดตานะคะ และได้เรียนรู้จากคนเก่งๆมากขึ้น แต่สำคัญที่สุดก็คือตัวเด็กเองค่ะ ต้องชอบ มีความตื่นเต้นกระตือรือร้น สนุกที่อยากจะเรียน ต้องมีแรงจูงใจและมีเป้าหมายด้วย โดยทั่วไปเด็กมักมีเป้าหมายเพื่อให้ได้รางวัลหรือคำชม พ่อแม่และครูต้องชี้ให้เห็นเป้าหมายเพื่อพัฒนาความสามารถ เพราะจะเป็นแรงผลักดันที่ยืนยาวกว่า เราอยากเห็นความสามารถของตัวเองไปถึงระดับไหน ประสบความสำเร็จด้านใด การฝึกระดับสูงต้องซ้อมเข้มข้น 10 ปีเป็นอย่างน้อยค่ะ จะต้องเรียนสม่ำเสมอ เหมือนเรียนหนังสือไม่ขาดบ่อย และทำการบ้านก็คือฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวัน การฝึกซ้อมสำคัญกว่าพรสวรรค์ อดทน ขยัน พัฒนาตนเอง ฟัง เรียนรู้การเล่นของครูสำนักต่างๆ เพื่อนำมาสร้างเป็นสไตล์เรา หาประสบการณ์ท้าทายตัวเองด้วยการหาเวทีแสดงแข่งขันนะคะ และที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยค่ะ มี้เจชอบข้อความในหนังสือตอนหนึ่งนะคะ เป็นการสัมภาษณ์คุณครูทัศนานาควัชระ ครูสอนไวโอลินไว้ ใจความว่า เล่นให้เก่งที่สุดไว้ก่อน ใช้ไม่ใช้ในอนาคตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเล่นเก่งคนก็จะยอมรับเชื่อถือ ต้องทำให้ถึงที่สุด ทักษะพรสวรรค์โอกาสอาจไม่เหมือนกัน แต่อยู่ที่ความพยายาม เมื่ออยู่กับครูที่ดี นักเรียนซ้อมเต็มที่ก็ไม่มีทางที่จะไม่เก่งค่ะ ยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจให้เจาะลึกอีกมากมายนะคะ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือเลี้ยงลูกด้วยเสียงดนตรี แพรวเพื่อนเด็กเครืออมรินทร์ และพบกันใหม่กับ Read for Family มีเจชวนฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มีเจชวนฟัง